สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมง่ายๆจากเผือกกันค่ะ ก็คือเมนูเผือกทอดนะคะ สูตรนี้บอกเลยว่าเด็ดมากค่ะ โดยวันนี้มาม่าจะมาแชร์วิธีการทอดให้ดูแบบ2แบบนะคะ มาพร้อมกับน้ำจิ้มสูตรโบราณเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ รสชาติกลมกล่อมมากๆ เผือกทอดของเราก็มีความกรอบนอกนุ่มในนะคะ น่าทานมากๆ รสชาติอร่อยลงตัวเป๊ะ เมนูของว่างแสนอร่อยนะคะ เอาไว้ทำทานกันเพลินๆค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ส่วนผสมทุกขั้นตอนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูส่วนผสมในการทำน้ำจิ้ม ก็จะมีมะขามเปียก น้ำตาลมะพร้าว ถั่วลิสงป่น น้ำสะอาด พริกป่น แล้วก็เกลือป่นค่ะ ก่อนอื่นเลยให้เตรียมหม้อนะคะ แล้วก็นำน้ำตาลมะพร้าวใส่ลงไปก่อนเลยค่ะ วันนี้มาม่าใช้ทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 8 ช้อนโต๊ะ หรือประมาณ 200 กรัม ตามด้วยเกลือป่นอีก 1 ช้อนชา แล้วก็น้ำมะขามเปียกอีก 8 ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็นำส่วนผสมของเราไปตั้งไฟด้วยไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลของเราจะเริ่มละลายนะคะ พอน้ำตาลเริ่มละลายดีแล้วค่ะ ก็ให้เคี่ยวต่อจนกว่าน้ำจะเดือดเลยนะคะ โดยในระหว่างนี้นะคะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้ว เราจะเติมน้ำก็ได้หรือไม่เติมน้ำก็ได้นะคะ ก่อนจะเติมน้ำเนี่ยให้เพื่อนๆชิมก่อนนะคะ ถ้าน้ำมะขามเปียกของเราเนี่ยมีรสชาติเปรี้ยวเกินไป ก็ให้เพื่อนๆเติมน้ำเพิ่มเติมลงไปแล้วค่อยๆชิมนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเคี่ยวไปจนกว่าน้ำเนี่ยจะมีความข้นค่ะ ใช้เวลาประมาณ 3-5 นาทีค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาเติมถั่วลิสงป่นลงไป 3 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยพริกป่นสักประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากัน จากนั้นก็รอให้เดือดอีกสักรอบนึงนะคะ เพื่อนๆก็สามารถปิดแก๊สแล้วก็พักไว้ได้เลยค่ะ พอส่วนผสมเริ่มเย็นตัวนะคะ ก็จะได้ความเข้มข้นมากกว่านี้ค่ะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อมาเรามาดูส่วนผสมในการผสมเผือกก็จะมีเผือกนะคะ ใช้เป็นเผือกหอมทั้งหมด 500 กรัม ก็ให้เพื่อนๆใช้เป็นเผือกหอมนะคะ แล้วก็จะมีน้ำกะทิ แป้งสาลีอเนกประสงค์ แป้งทอดกรอบ เกลือป่น น้ำตาลทรายค่ะ ก่อนจะไปเริ่มผสมให้เพื่อนๆนำเผือกของเราเนี่ยมาขูดเป็นเส้นๆก่อนนะคะ โดยที่มาม่าจะทำแบบง่ายๆก็เอาที่ ขูดมะละกอนะคะนำมาขูดให้เป็นเส้นๆค่ะ ไม่ต้องให้ยาวมากนะคะ อันนี้มาม่ารู้สึกว่าจะทำยาวไปนิดนึง เดี๋ยวเวลาไปทอดนี่จะปั้นให้เป็นก้อนกลมๆได้ยากนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มผสมกันค่ะ โดยที่เราจะใช้เป็นน้ำตาลทรายประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา แป้งสาลีอเนกประสงค์ 6 ช้อนโต๊ะ แป้งทอดกรอบอีก 7 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำกะทิค่ะ มาม่าจะใส่ไปในช่วงแรกก่อนสักประมาณ 100 มิลลิลิตร แล้วก็เริ่มผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวในช่วงหลังเนี่ยเราจะมาค่อยๆทยอยเติมลงไปค่ะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆคนส่วนผสมไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆทยอยเติมน้ำกะทิลงไปค่ะ แล้วก็คนผสมไปเรื่อยๆ ในส่วนของขั้นตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถปรับได้นะคะ อยากได้ความเข้มข้นประมาณไหน แต่ว่าอย่าให้เหลวจนเกินไปค่ะ โดยส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยน้ำกะทินะคะ มาม่าใช้ทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 180 มิลลิลิตร ถึง 200 มิลลิลิตรนะคะ คนจนแป้งเนี่ยไม่เป็นเม็ดแล้วนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ค่อยมานำเผือกของเราใส่ลงไปทั้งหมดในคราวเดียวค่ะ จากนั้นเราก็จะคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ เสร็จเรียบร้อยได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะไปตั้งกระทะกันเลย เดี๋ยวเราจะเตรียมทอดกันเลยนะคะ โดยวิธีการทอดในวิธีแบบแรกของมาม่า อันนี้เป็นวิธีการชอบแบบส่วนตัวนะคะ ก็คือมาม่าจะใช้วิธีการเอาช้อนตักลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ตะล่อมให้พอเป็นก้อนกลมๆค่ะ จากนั้นก็รอให้น้ำมันร้อนจัดแล้วค่อยนำส่วนผสมของเราลงทอดค่ะ โดยเผือกทอดสูตรนี้นะคะ มาม่าจะใส่น้ำกะทิเยอะนะคะ ส่วนผสมก็เลยจะไม่ค่อยข้นนะคะ เวลาที่เราใช้ช้อนตะล่อมแล้วก็ตักลงทอดแบบนี้ ส่วนผสมของเราก็จะกระจายออกจะบานออกนะคะ จะไม่เป็นก้อนกลมๆค่ะ อันนี้คือเป็นวิธีการทานโดยชอบแบบส่วนตัวนะคะ มาม่าชอบแบบบานๆหน่อยนะคะ ไม่ชอบให้มีความหนาแน่นตรงกลางเยอะๆนะคะ มาม่าก็จะแบ่งครึ่งนะคะ มาทอดในเตาแรกก่อนนะคะ จากนั้นทอดจนเริ่มเหลืองนะคะ เราก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเรามาทอดในกระทะที่2นะคะ โดยที่เราจะใช้วิธีการใช้มือตะล่อมปั้นหยิบเผือกของเราขึ้นมาตะล่อมในมือแบบนี้แล้วปั้นให้เป็นก้อนกลมๆ จากนั้นก็ใส่กระทะลงทอดแบบนี้เลยนะคะ เผือกของเราจะเป็นก้อนกลมๆเลยค่ะ โดยวิธีการปั้นเป็นก้อนๆแบบนี้แล้วลงทอดหลังจากที่สุกแล้วเนี่ยเผือกของเราก็จะมีความกรอบนอกนุ่มในค่ะ ก็ให้เพื่อนๆทำแบบนี้ตะล่อมตะล่อมไปเรื่อยๆนะคะ ปั้นจนกว่าจะหมดแล้วก็ลงทอดจนกว่าจะเสร็จเลยค่ะ โดยวิธีการทอดก็เหมือนเดิมเลยค่ะ รอให้จนด้านใดด้านหนึ่งเริ่มเหลืองนะคะ ก็พลิกกลับด้านไปเรื่อยๆค่ะ แล้วรอจนกว่าจะเหลืองกรอบก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ โดยวิธีการทอด2อย่างแบบนี้เพื่อนๆก็สามารถเลือกเอารูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะคะ ตามที่ชอบได้เลย ถ้าชอบแบบฟูๆบานๆนะคะ ก็ให้ใช้ช้อนตักลงไปค่ะ ชอบแบบกรอบนอกนุ่มในก็ให้ใช้มือตะล่อมตะล่อมปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ โดยส่วนตัวของมาม่าเนี่ยคิดว่าแบบแรกใช้ช้อนตักเนี่ยเผือกของเราจะมีความฟูแล้วก็กรอบมากกว่าค่ะ อันที่ปั้นเป็นก้อนกลมๆก็จะมีความหนาแน่นแบบนี้นะคะ ก็จะมีความนุ่มๆด้านในค่ะ แล้วก็มาจิ้มกับน้ำจิ้มสูตรโบราณของเรานะคะ ที่มีความเข้มข้นแบบนี้เลยค่ะ เข้ากันดีมากๆ แค่นี้เราก็จะมีเผือกทอดเอาไว้ทานกันเพลินๆค่ะ ทำทานเองนะคะ ได้ความสะอาดแล้วก็น้ำมันก็ยังใสๆนะคะ ปลอดภัยแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ ยังไงอย่าลืมไปลองทำตามกันดู ถ้าหากถูกใจคลิปนี้มาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ